สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้อาจารย์อุนะคะ พาเอสมาติดตามตัวเลขต่อนะคะ เห็นว่าอาจารย์อุบอกว่าต้นไม้
ครับเจ้าของ
หรือดอกไม้นะอาจารย์อุ
เราไม่ได้ทานหน้าหรอก
ต้นไม้หรือดอกไม้อาจารย์อุที่ออกเลข
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้ใช่ไหม
เป็นไม้แย่ๆครับ
ไม้แย่แย่
ถ้าคนมีโชคก็จะมองเห็นเลยนี่ครับนี่
อืม
เห็นไหม
ค่ะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ใบนี้เลย
ใบนี้เลยครับถ้าคนมีโชคจริงก็จะมองเห็น ต้นนี้คือต้นที่ให้โชคให้ลาภครับปลูกไว้หน้าบ้านก็จะร่ำจะรวยครับ
ชัดมากเนาะ
ครับเป็นไม้แย่ๆนี่เลขสองครับนี่เลขสี่ครับ
สองสี่ไหนอาจารย์อูชี้สิ เหมือนเลขหนึ่งอะ
หนึ่งก็ได้สองสี่ก็ได้ครับ
เอฟ ซี มองเห็นเป็นเลขหนึ่งไหม หรือว่าเห็นเป็นเลขสี่
อืมแล้วแต่คน
ค่ะ
ดวงใครดวงมัน
อืมสองสี่
อืม
สองหนึ่ง
ชัดเจน
เจ็ดหนึ่งไหม
ไม่เอาสองตัวเอาสองตัวเลยฟันสองสี่เลย
อืมแล้วแล้วใบใบอื่นล่ะคะ ไม่เห็นเนาะ
ใบอื่นไม่มีครับ ถ้ามีโชคจริงก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยอย่างนี้ทุกทุกทุกที่เลยนะ
มีใบเดียว เป็นต้นไม้หายากเหรออาจารย์
ต้นไม้หายากครับ
ต้นไม้หายากนะคะเอฟซี
ปลูกแล้วจะร่ำจะรวยไปข้างหน้าครับถ้ามันขึ้นมามันมีดอกนะ
อืม ไม่ดูเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ดูเลยที่อื่น เห็นอาจารย์บอกว่าให้แอดได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี นะคะ เห็นว่าใบนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยใบนี้
อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ บ้านเลขที่สองหกเด้อ
อืม ใบนี้นะคะ เอฟซี
หมู่ หมู่
อาจารย์อูบอกว่า สองสี่ แต่ว่าเอสเห็นมอง แต่ว่าเอสมองเป็นสองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูใบอื่นให้ เอฟ ซี นะคะ มีใบอื่นไหม อืมเขาบอกว่าถ้าคนมีดวงก็จะเห็นตัวเลข
เอาเลขกองสลาก เดี๋ยวจะมาเล่าออก ไม่ให้มันลงลงลง
บ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่สองหกนะคะ เอฟ ซี ลองดูใบนี้นะคะ ใบนี้ ใบนี้ไม่เห็น เห็นอยู่ใบเดียวนะคะอาจารย์
ครับใบเดียวครับ
อืม จะขึ้นมาให้เห็นเลยเนาะ
ต้นไม้แย่ๆ
มองเห็นแค่สองตัวไม่มีสามตัวไหมคะอาจารย์
สองตัวสองตัว เอาชื่อนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ชื่อใบแย่ๆใช่ไหมคะอาจารย์
ไม้แย่ๆนี่คือว่าแย่ลงหลุมไม้แย่ปุ๊บมันจะติดมาเลย
อ๋อ นะคะ เอฟ ซี
เขาเรียกว่าไม้แย่ๆ
สองสี่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี ขอโชคขอลาภนะคะ กับงวดวันที่ สิบหก
ใช้
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไทยไม่ค่อยมีแต่มี
ขอบคุณอาจารย์อุนะคะที่
มีใหญ่
ให้เอสได้แวะมาถ่ายคลิปนะคะ
เมื่อวานสาม
บอกว่าเผอิญได้มาเจอ
ใหญ่กันเลย
ต้นไม้นะคะ
จะพี่น้องเขาเลย
ก็เลยให้เอสเข้ามาถ่าย
จะพี่จะไปนู่น
บ้านเลขที่ก็สองหกนะคะ อืมจะตรงกับบ้านเลขที่ไหมเนาะ เอฟ ซี
พนันกันมาทุกวันเลยคนมาทุกวันแกขายของ ให้เราตั้งเบียร์ตั้งไฮโล
นะคะ เอฟ ซี มองเห็นเป็นเลข สองหนึ่งหรือว่าสองสี่นะคะ
ลูกชายจะมา
ค่ะแต่ก็ว่าหันหน้าไปทางทิศเหนือด้วยเนาะ
ใช่
หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ
มาพรุ่งนี้
เอ๊ะดูใบนี้นะคะ เอสมองเห็นข้างบนใบนี้
มาคนเดียวกับลูกสะใภ้
ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็ไม่มี
บอกแกซื้อเบียร์ทิ้งไว้
ค่ะขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะคะ ถ้ามองเห็น แต่อาจารย์อุฟันธงว่าสองสี่นะคะ
ครับ
สองสี่ บอกว่าเห็นปุ๊บนี่ใช่เลย แอดต้องมาถ่ายนะคะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะ ขอบคุณอาจารย์อุค่ะที่แนะนำคลิปดีๆ ของช่องคนมีฝันนะคะ สวัสดีค่ะ